นี่ครับ วันนี้เราเมนู นี่ ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บญวน แล้วก็ต้มน้ำเดือดๆ แล้วก็ลวกผัก ลวกๆ สุกๆ นี่ ตอนนี้กำลังลวกผักนะครับ
ไม่ให้ลวกนานใช่ไหม
เอาเลย นี่ตัวนี้นะ ข้อยมักเปื่อยตัวนี้ อันนี้นะเปื่อย
เส้นนะ
เออ ข้อยมักเปื่อย
แล้ววันนั้นบอกว่า อ้าว เมื่อวานเหรอที่บอกว่า
อันนั้นเส้น นั่นเส้น
เดี๋ยวก็ใส่
ตำบักหุ่ง ได้การแล้ว กินแบบครั้งเดียวมันคุ้มไปเลย ดูครับนี่ เปื่อยแล้วบ่นี่
เปื่อยแล้ว
หัวไชเท้านี่นะ
เออ โคตรเปื่อยเลยอะ
ดูดิ บ่ได้กินเด้อ เขาฮ้องว่าสิแตะไป
อย่าพูดไม่เพราะนะ จะบอกให้
น้ำนัวๆ นี่ หัวไชเท้า
ได้ผักแล้วเหรอ
ได้แล้ว นี่ครับ เรียบร้อยครับ
อุ๊ย
อร่อยแน่ บอกเลย ไม่ต้องปรุง น้ำซุปอร่อยอยู่แล้ว